โหศพพี่เอกอยู่ตรงนี้เองมันนอนแน่งแมงอ้าวพี่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
Murder Mystery
Murder Mystery ใช่ใช่เดี๋ยว Innocent อีกแล้ว
อืมน่าเบื่อจริง เฮ้ยพี่เอกเจอห้องน้ำ เฮ้ย แล้วมันมีทางด้วย มีทาง
พี่ฝนอยู่ในช่องแอร์พี่เอก
อ้าว แล้วมาโผล่อีกห้องหนึ่ง
เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ เห็นเพื่อนแวบๆนี่ไง
พี่เอกเห็นน้ำ พี่เอกเข้ามายืนอยู่ตรงชักโครก
โคกเหรอ
เออ
อยู่ห้องน้ำเหรอเฮ้ยอย่าอย่าอย่ามาใกล้เราทุกคนเฮ้ยอย่า เราไปดีกว่า
ออกไปข้างนอกดีกว่า
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
อ้าว พี่ฝนเป็นเหรอ
เปล่าไม่ได้เป็น
เนี่ยเรามีที่แอบ
มีที่แอบเหรอในห้องน้ำเหรอ
นี่ไงเข้ามายืน <laughs> แอบได้พอดี
เฮ้ยโอ้โดนแล้ว
เฮ้ย ใครโดนอ่ะ
เพื่อนโดนแล้วอ่ะพี่เอกคนนี้
ใครอ่ะ แอบ <laughs> ก็เข้าไปในห้องน้ำก่อนดิ
เฮ้ยเดี๋ยว ห้องน้ำไหนอะ
ห้องไหนก็ได้แอบก่อนดิ เข้าในห้องน้ำอ่ะ
นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า
เอ้า เข้าซอกประตูอ่ะ
เข้าซอกประตูดีกว่า ซอกประตูดีกว่าน่าจะปลอดภัย
เฮ้ย ตรงนี้ก็พอเห็นนะ
เฮ้ยเราก็พอได้นะตรงเนี้ย เฮ้ยได้อยู่นี่ไง
เฮ้ย มีคนเข้ามาแอบเหมือนกัน
เฮ้ยมีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้แล้ว
ไปแล้วเหรอโอ้ยนั่นไงจริงๆด้วย อยากโอ้ย
โอ้ โดนใครปาใส่
โอ้ตัวแตกกันเต็มเลยอ่ะข้างนอกอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยไม่เห็นพี่ฝนอ่ะเมื่อกี้ โอ้
โอ
พี่ฝนแอบต้รงซอกประตูเอ้าตัวยิงแล้วอ่ะ
หนีไม่ทัน
เพื่อนยิงแล้วดิ ใครยิงอ่ะ ยินเสียงป้งปังป้งปังเมื่อกี้ ออกไปดูหน่อยดีกว่ายังไง เห็นแล้วเห็นแล้ว โห เพื่อนโดนจัดการ โอ้โหไปแล้วไปแล้วดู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  อีโยโดนแล้ว อีโยโดนแล้วเราต้องหนี
<laughs>
อีโยโดน อีโยเราต้องกลับไปแอบที่เดิม
แต่งตัวเริ่มต้นน่ะ
แอบที่เดิมแอบที่เดิม ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำห้องน้ำเจอห้องน้ำแล้วหนีแอบ เฮ้ยใช่ แอบอยู่ตอนนี้เราแอบอยู่ หุยเราจะไม่ออกไปไหนแล้วอ่ะพี่เอก
มันเหลือกี่นาทีเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
โห เหลือต้องห้าร้อย หกร้อย แล้วมันได้กี่นาทีเนี่ย
พี่ฝนแอบอยู่ตรงห้องน้ำ
อ๋อนั่นมัน Survival เอ็กซ์ พี เฉยๆทำยังไงถึงจะชนะ
โอเค
ต้องโดนยิงใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ๋อ
ต้องให้นายอำเภอเป็นคนจัดการ
<laughs>
ต้องให้นายอำเภอจัดการแล้วนายอำเภอเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ย
รอนายอำเภอ
คือนายอำเภอแอบเปล่า ต้องให้เพื่อนที่มีปืนน่ะ แล้วเพื่อนคนไหนมีปืนก็ไม่รู้ เฮ้ยพี่ฝนแอบแล้ว แอบมิดด้วยอ่ะ เออแอบมิดเฉย หางจอร์จโผล่นิดนึงเปล่า เออแอบมิดอยู่ มีใครเหลือรอดมั้งอ่ะ ไม่มีแล้วหรอ แอบอยู่ แอบอยู่
โอ้มีมุกุกับฟิงเข้ามาด้วยนะเนี่ย
อ่าพี่ฝนชนะพี่เอก เย
ดูฟิงดิ
้
ฟิงมาเป็นกระต่าย
ฝนชนะ เย้โอเค เดี๋ยวเราไปอีกรอบนึงดีกว่าพี่เอก
เราขี่เราขี่ม้าได้ดูมุกุดิ
ไหนมุกุ
นี่ไงมุกุไม่เจอกันนาน
อ้าวเจอมุกุแล้ว ไม่เจอกันนานนี่ ไม่เจอกันนานนี่ <laughs> เย้โหแต่งตัวแบบจัดเต็ม
นี่เราเราไม่ได้แบบอยู่รวมๆกันเยอะๆขนาดนี้มานานแล้วเนาะ
ใช่เราเจอแบบ ขนาดนี้แบบโหนี่เพื่อนเราหมดเลยนะ เออ ขอสวัสดีเป็นทางการเลย innocent อีกแล้ว เราไปดีกว่า เราหาทางไปดีกว่า เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ต้องใส่รหัสเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่จ้ะ เหมือนพี่เอกอยู่ในตู้เซฟอะแล้วมีเงินอยู่เต็มไปหมดเลย มีทองด้วย อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางอ่ะอุ้ย เจอมีดเหรอ ใช้ไม่ได้อ่ะ แล้วมีไว้ทำไมเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย
F นี่คืออะไรอะ
เอ้ย เอ้ย ไม่มั่นใจ เอ้ย
กดแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เอ้ย
อ๋อ ล็อกมันก็จะเปิดขึ้นมา โอ้
เอ้ย ไปดีกว่า เอ้ย <laughs>
เฮ้ย ออกมาข้างนอกแล้วพี่เอกออกมาข้างนอกแล้ว
หาทางหนีดีกว่า ไปดีกว่าโอ้ย
เฮ้ย มีมีดด้วยอ่ะ มีมีดด้วย เก็บได้ไหม
เก็บ เก็บไม่ได้
โห น่าเสียดายเนาะ
เอ้ย
ใครอ่ะ
นี่เรามาแอบอยู่ในช่องแอร์ เอ้า ใครอะพี่เอก
เอายิงใครกันแล้ว
ยิงใครอะพี่เอกดูดิ
ใครโดนยิง
ใครอะ
เขายิงใคร
ใครยิงใคร ใครยิงกัน
ไม่รู้ดิคนนี้เขายิงเนี่ย
เขายิงกัน เขายิงใคร ใครใครเป็นใคร
มีมีคน
ใคร
ไม่รู้เหมือนกัน คนนี้เขาไล่ยิงอยู่เนี่ย
โหจริงดิ แสดงว่าคนนั้นล่ะเป็น
คนนี้เขาเป็นนายอำเภอ
ใช่ คนนั้นเป็นนายอำเภอ แล้วใครเป็น
เออ
murder ไหนพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง อยู่ใน อยู่ในตู้เซฟเนี่ย
เออยิงใครอะยิงใคร ใคร ใครยิงกัน
เนี่ยเราอยู่ในตู้เซฟเนี่ย
เออ นี่เราอยู่ในตู้เซฟจริงด้วย
แอบแอบแอบ อ๋อ เขาให้เรามาอยู่นี่ใช่ไหม นั่นไงฟิง
ใช่ใช่ใช่ฟิงเหรอ
ฟิงเปล่า
ใช่เหรอ ระแวง ระแวงเพื่อนระแวง
ระแวง ไม่รู้ใครเป็นใคร
ใครยิงใคร ใครยิงกัน
ถ้า ถ้ามีใครโดนยิงก็
ถ้ามีใครชักมีดออกมาแหละคนนั้น <laughs> เอ้ย โอ้
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้
สุดสุด
โอ้
สุดยอด รู้ได้ยังไง
โอ้
โอ
แม่น้สุดๆโห อีโยเป็นแน่โอ้้สุดยอดเลย
โอ โห
ดังเป้ง
รู้ได้ไงเนี่ย
เข้าเบ้าหน้าโหอีโยของเรา โอ้ โอ้โอ้อุตส่าห์นะอุตส่าห์ อุตส่าห์ได้เป็นอดเลยเฮ้ยเย่
โอ้คลิปนี้เรามารวมกันอยู่เยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่รวมกันอยู่เยอะมาก เย่
อื
<laughs>
ม
จะได้เป็นไหมอะรอบเนี้ย โอ้ไม่ได้เป็นอีกแล้ว
มันมี
เป็น innocent อีกแล้วอะ
สแกนฆาตกรเข้าไม่ได้
ฮะ
อ๋อ
สแกนฆาตกรเข้าไม่ได้หรอ
มีตัวสแกนเนอร์ใช่ไหมเอ้ย มีคน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มีลุงนั่งยิ้มอยู่ข้างนอกอีกแล้ว <laughs> ลุงหนวดนั่งยิ้มอยู่ข้างนอกอีกแล้ว นั่งอยู่บนไอ้นี่ด้วย ห่วงยางเป็ด ใส่แว่นตา
ตรงไหนอะ
<laughs> อ้าว ฟิง ฟิง ฟิงมาแล้ว มุกอยู่นี่เอ้ยอันนี้คนนี้ใครอ่ะ
พี่ฝนพยายามจะหาทางออกไปข้างนอกอะพี่เอก
นี่ murder เอ้ย murder ทะลุเข้ามาได้ด้วย
ใครหรอใครเป็น murder
เฮ้ย มุกกุ เฮ้ยแล้วมุกกุ
มุกกูเป็น murder หรอ
เฮ้ยใช่ มุกกุพาพี่เอกเข้ามาซ่อน
ซ่อน <laughs> ซ่อนในไหนเนี่ย
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ ซ่อนในรูปภาพ
ซ่อนในรูปภาพหรอโหสุดยอด้
โอ ที่ ที่ดีที่ดี
ที่ซ่อนสุดยอด
<laughs> เอาไปสิบไลค์
แล้วเราจะซ่อนตรงไหนได้เนี่ย
<laughs> เฮ้ยมีคนตามเข้ามา
โหในโรงจอดรถสอนไม่ได้ซ่อนไม่ได้
มีคนตามเข้ามา
เอ้ามุกกุกำลังนำทางเราไปอ๋อนี่เหรอโอเค
นี่นี่นี่ โอ้โห แออัดยัดเยียดมากตอนนี้
โอเคโอเค
ทุกคน ทุกคนต่างก็เข้ามาแอบ
โอเคมุกกุนำทางเราเข้ามา
วี ไอพี
ใช่ใช่
Max อ้าว เพื่อนเข้ามาอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ อ๋อ รู้แล้ว ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงใกล้ปิดเทอมเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออ โรงเรียนพี่เอกกับพี่ฝนปิดวันที่สิบสามใช่ไหมเออ ใช่ป่ะ เราปิดสิบสามเนาะ สิบสี่ก็วันหยุดพอดีอะ โอเค พรุ่งนี้ยังต้องไปโรงเรียนวันสุดท้ายหนึ่งวันนะครับ เฮ้ย มีเป็ดอยู่นี้ด้วยตัวไง เดี๋ยวถ้าใครเป็นแล้วหลุดเข้ามานี่เราจบเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ นี่เราจะแอบกันอยู่ในนี้หรอพี่ฝนว่านี่ไง
มา มายังมายัง
มุกุมุกุรออยู่ตรงนี้
ไหนอะ
มายังอะ
ในนี้ได้ไหม
ไม่มีใครมา
เราแอบในตู้เย็นได้ เฮ้ย เฮ้ย พี่ฝนพี่เอกเขามาแอบในตู้เย็นได้เฉยเลย
แอบในตู้เย็น
ได้ทุกที่ เฮ้ย เจ๋งอะ คนเป็น
อีโยอีกว่ะเนี่ย
ถ้าคนใดคนหนึ่งเป็นนี่คือตายพอดี เก็บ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 
โอ้ยวิ่งผ่านไปวิ่งผ่านกันมาเนี่ย
เดี๋ยว
น่ากลัวแท้
เดี๋ยวพี่เอก พี่เอกใช้ชิปดีกว่า มันจะได้วิ่งไปข้างหน้าแล้ววิ่งถอยหลังได้ อย่าอยู่รวมกัน
น่ากลัวแท้โอ้ย
อ้าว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
น่ากลัวแท้
เอ้ยเอ้ย อย่า อย่าเข้ามาใกล้เรา ชักไม่ค่อยน่าไว้ใจ เฮ้ยพี่เอกมีรถพี่เอกมีรถ ทำไมต้องวิ่งตามเราอย่าวิ่งตามเรา <laughs> อย่าวิ่งตามเราอย่าวิ่งตามเราเรากลัว
น่ากลัวแท้
มาแล้วมาแล้วฟิง
ใครฟิงเหรอโอ้ my god
ฟิง ฟิงฟิงฟิงโอ้
โอ้หนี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  หนีนี่ไหนได้เนี่ยโอ้ยตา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 ย ฟิงเหรอ
เออ
โอ้โอ้ไม่โอ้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 เพื่อน เพื่อนไปเต้นอยู่ตรงนั้น
เออ
มุกุมุกุไปไหนมุกุ
มันไม่มีวิ่ง speed เลย
โอ้โหศพพี่เอกอยู่ตรงนี้เองมันนอนแน่งแมงเอาไป อุตส่าห์แอบมาดูโหไปดูเพื่อนนี้ แอบไปดูเพื่อนก่อน โอ้แอบไปดูเพื่อนได้ไหมอะโห จัดการไปแล้วว้าว โอเค มาพี่เอกอยู่ไหนแล้วอะ
ตายอยู่นี่ไง กองกันอยู่ตรงเนี้ย
กองรวมกันอยู่ตรงนี้เหรอโอเค
เฮ้ยมีไปอีกรอบนึงด้วยโห
โอ้ย
เกียรติสีเขียว
เอาล่ะบ๊ายบายจ้า
ไปเดี๋ยวขอกดอีกรอบนึง
อีกรอบนึงเหรอแล้วยิมมายืนเต้นอะไรตรงนี้เนี่ย
ใช่ ไม่รู้สิทำไมเมื่อไหร่เราจะได้เป็นน่ะ
เฮ้ยเราออกมาข้างนอกแล้วอะ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วไม่ค่อยน่าไว้ใจเพกวิ่งถอยหลังดีกว่า แล้วทำไมฟิงกระโดดขึ้นมายืนบนนั้นได้
เราไปดีกว่า
นอก นอกบ้านเหรอนอกบ้านนี่มันอันตรายนะเนี่ย
เออเดี๋ยวเราหาที่แอบก่อนดีกว่าในตู้เย็นแอบได้เปล่าวะ
ได้หมดแหละ
ไม่ได้ตู้เย็นใบนี้แอบไม่ได้สงสัยของกินเต็ม
เฮ้ยมีจุดๆๆด้วยตรงนั้น
เดี๋ยววิ่งไปดีกว่า
เฮ้ย
ฮะ เฮ้ย
เดี๋ยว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 มาอยู่อยู่อยู่หลังมุกดีกว่ามุกมีปืน
เฮ้ย นายหรือเปล่า ไม่ใช่นายใช่ไหม
มุกกูมีปืนเรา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 ต้องอยู่หลังมุก
มุกกูมีปืนเหรอ
<laughs> อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเอ้า
เอา ตายหมดเลยโอ้ย
อะไรอ่ะ
โอเค
ใครอ่ะ
ตายแล้วบายจ้า
ใครเป็นอ่ะ
ฮะ
<laughs>
<laughs>
บายแล้วเหรอพี่ฝนตกลงมาอยู่ในห้องคาราโอเกะอะห้องลับอะ พี่ฝนแอบก่อนดีกว่า เผื่อแอบได้ จะมีผีออกมาไหมเนี่ย
โอเคครับโดนน้องไม้สับสะเละเลยครับ
บายแล้วเหรอ
เออ ไปแล้วจ้า
เฮ้ย อ้าว victory เย้ เพื่อนยิงง่ายแล้ว <laughs> เย้ เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้ล่ะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกแล้วก็น้องๆทุกคน
ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ If you like this video clip, please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye.